สวัสดีครับวันนี้อยู่เกม Carcraft ครับเป็นเกมเอ่อที่เราเนี่ยให้เราเนี่ยประดิษฐ์รถแล้วก็เอารถของตัวเองเนี่ยไปสู้กับคนอื่นครับ เกมนี้ก็เล่นง่ายๆครับแค่เราเอารถที่เราสร้างขึ้นมาเนี่ยไปเอ่อสู้กับคนอื่นนะครับแบบนี้ไม่ได้ขับแข่งกันนะแต่สู้กันเลย สู้กันแบบ หล่อเท่ครับนี่เขาเรียกว่า step step การยิงปืนแบบหล่อเท่ม้วนตัวยิงปืนเป็นไง เอาเรื่องปะล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลือด ผมต้องการ kill ตาย yes โอเคครับหนึ่ง kill เรียบร้อยหนึ่ง kill เรียบร้อยฮึบหลบมาแล้วก็ยิงฟิงฟิงฟิง เฮ้ย รถจะพังแล้วรถจะพังแล้วเดี๋ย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 ว ต้องหาที่ซิ่งกัน โอ้ฟิปไม่ โอเค โอเค ชึบ แตก อีกหนึ่งแล้วแตกอีกหนึ่งนั่นนั่นนั่นเอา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 นั่นเอาโอ้รถรถคว่ำรถรถคว่ำอะไรแล้วรถคว่ำเอออะ ตาย เรียบร้อย แตกครับ โอ้ my god เฮ้ยเราได้ medium box เฮ้ย มันทำอะไรได้อะ น่าสนใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราสู้กัน เอาพวกนี้กันเออยิงไปก่อนยิงไปก่อน ให้มันเอ้ยนี่นี่นี่เอาเอารถคันนี้อื้อแตก แตกหนึ่ง create new car เดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับเมนูก่อนได้ไหมเนี่ยกลับเมนู กลับเมนูยังไง โอ้ โอ้ฟิป โอ้ โอ้เอ้ยเราเอานี้กันเราเอานี่กัน เอ้ยมันมันซ้อนมันซ้อนรถ เออจัดการอืมแตก อันนี้แย่งคิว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  ชึบเป็นไง drift step หล่อเท่ เฮ้ยเป็นไงเขาเรียกว่า step อะ step step แบบหล่อเท่เออเออ หล่อเท่ นี่ บินโฉบเฉียว นี่เขาเรียกว่า step แบบหล่อเท่เอ้ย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 หลบหลบหลบเอ้ย เฮ้ยนั่นมันสู้อ่ะมันสู้อ่ะสู้อ่ะแตกก็ดีเอ้ยเอานั่นนั่นนั่น ใกล้พังแล้วใกล้พังแล้ว เอ้ย bye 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 วู้ หลบซิกแซก โอ้โหระเบิดเต็มเต็มหน้า ระเบิดเต็มเต็มหน้าเลยเมื่อกี้นี้อ๋อเบลเบลเบลกลับเมนูกลับมานี่ กลับเมนูกลับเมนู โอเคเรียบร้อยกลับเมนูเฮ้ยเราได้เป็นที่สามเหรอโอ้โหโอ้โหโอ้โห ไม่ใช่เล่นๆ ไม่ใช่เล่นๆ เอาเรื่องได้เป็นที่สาม กลับได้ไหมเนี่ยกลับไงเนี่ยกลับเมนู กลับเมนู อ๋อนี่ exit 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 เออ exit exit ออกมาเลย exit ออกมาเลย โอเค เรากลับมาปรับแต่งรถของเราก่อน เฮ้ย เราได้พวกนี้มาเปิดหน่อย ได้อะไร ได้อะไร ได้เหมือน wood plank ได้ปืนพกเพิ่ม ได้ small box โอเค เดี๋ยวเรารับรับ quest ไง ว้าอ๋อ นี่มัน tutorial ไม่ใช่รับ quest นึกว่า quest โอเค เออมีอะไรให้เปิดอีกไหม เหมือนจะไม่มี unlock ด้วยไหม unlock แล้วก็เปิดอ่ะ <laughs> เออ silver pizza box เอามาทำไม อันนี้คืออะไรเนี่ย โอ้ ได้นี้ด้วย โอ้แล้วเราก็ unlock เพิ่มดิ โอ้โห unlock อย่างนาน unlock โคตรนานนั้นเดี๋ยวเราปลด ล็อกให้หมดก่อน อ๋อ มัน unlock ได้ทีละแค่สามอัน What นั้น craft ก่อนก็ได้ เออมี wood กับ pizza box เหรอ เอ่ออันไหนจะแข็งแรงเหมือนกันนะ pizza box ลองแปะดูดิบวกแปดสิบใช่ไหม ถ้าเกิดเราเอาออกอะ เอาออกไม่ได้ด้วย โอ้ อะไรวะเนี่ย เอ้ย อันเนี้ยอ๋อเวลต้องเวลสามก่อน อันนี้มีเหมือนนี้ แล้วเราเอาออกไง เอาออกไง <laughs> เอาออกไม่ได้ What ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะ battle เลยวู้ battle royale เข้าโซโล่เหมือนเดิมมีนมา Carcraft solo ไป solo solo เมื่อไหร่จะมาเนี่ย What โอเคมาแล้วมาแล้วมา พร้อมซิ่งและพร้อมซิ่งและมีนมินมีนมีนตึบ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 ไม่โดนเลยสักนัดเดียว ตึบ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 เอ้ยเอานี่เอานี่เออเรียบร้อยแตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งเฮ้ยหลบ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 ซิ่ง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 ขอยิงหน่อยนะครับพี่ โอเคซิ่งก่อนซิ่งก่อนเออชนไปดิชนไปดิเจ็บเจ็บเจ็บโอ้โอ้โอ้เราก็เจ็บเหมือนกันโอ้โอ้เกือบแตกเออเฮ้ยฟิบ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 เอ้ยอย่าอย่าอย่าคิด อย่าคิด อย่าคิดจะยิงเราหนีก่อน หลบหลบนี่เขาเรียกว่า step step ซิกแซกซิกแซกซิกแซกแล้วไงซิกแซกแล้วก็หมุนสิครับรออะไรฮึบแล้วก็จัดการยิง เอาแบบคันที่มันเลือดเหลือน้อยๆเล็งคันเลือดน้อยไว้โอเค แล้วเราก็ assassin เอาไว้ เออเออเออแตกแตกแตกตายตายตายหมด ตายหมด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  เออแตก อุ้ย เราได้อันนี้ด้วย เกลีย ว้าว ของดี เป็นระดับสีม่วงน่าจะดีนะ เริ่มมาเปิดก่อนเลย เปิดก่อน เปิดก่อนแล้วไง ซิ่ง โอ้โอ้สะดุดยางรถ โอ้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 รอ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 โอเค เฮ้ยฮึบหลบ ฟิง เฮ้ย ขึ้นก่อน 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 มีอะไร มีอะไร มีอะไรเอ้ย ฝั่งนู้น ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นมี เอา เอา assassin assassin ลอบสังหาร เออ โอ้ ไม่ทันหน่อยเขาเขาตายไปแล้ว ไม่เป็นไร เอาคนนี้แทนก็ได้ มา ก็เอาคนนี้ให้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวอยาก อยาก อยากโดนฉลามกินไหม นี่ เอาฉลาม โอ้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 ฉลาม ฉลามกิน ฉลามกิน เออ โอ้ยน้องสับ ยิงให้หมด ยิงให้หมด ยิงให้หมดแม็ดเลย โอ้โอ้โอ้นี่มัน มัน มันรัวๆเลย โอ้โห โอ้โห นี่มันชนรัวๆเลย หนีกันดีกว่า โอ้ my god เราได้เป็นที่ห้าแล้วเนี่ย ไม่นะ ไม่เป็นไร เดี๋ยว กลับ อ๋อ นี่ exit โอเค exit exit โอเค ดี เหมือนเราได้เป็นเอ่ออุปกรณ์ในการสร้างรถนะทึบเดี๋ยวรูทนี่ open ได้ มา เปิดได้เป็น silver crossbow ว้าว โอ คืออะไร เดี๋ยวเดี๋ยวครับก่อน มินิ เอาไว้ทำอะไร อ๋อ ไม่รู้เหมือนกันว่าเราทำอะไร แต่เรามีอาวุธใหม่ เอ้ย แต่ว่าเราใช้ เอส เอ็ม จี ดีไหม อันนี้เนี่ย damage เอ่อแปดสิบห้า เอส เอ็ม จี damage หนึ่งร้อยยี่สิบ โอ้ ใช้ เอส เอ็ม จี สิครับก็แต่เราจะเอาเอาปืนพกออกไงเนี่ย What the heck โอ้ย ไม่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 เอาปืนพกออกไง ว้าแน่นอนเดี๋ยวเราเอาปืนพกออกก่อน อุ้ยทำไมมันเดือดเดือดเดี๋ยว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 ไม่น่าใช่ น่าจะเป็นบั๊กโอเคงั้นก็ใส่นี่ก่อน weapon ใส่นี่เข้าไป แล้วก็อย่าลืมด้านหน้า ด้านหน้า ผมคิดว่าด้านหน้ามันรู้สึกแปลกๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับเข้ารถก่อน เมื่อกี้มัน นี่นี่ยิงปืนกลได้ครับ ของดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจึ๊บนิดนึงนิดนึงนิดนึงทำไมมันไปซ้ายแต่ไปขวา What the โอเคงั้นก็ เดี๋ยวกลับมาก่อน ชิบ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 โอเค เรียบร้อย อ่ะ ออกจากรถ แล้วก็ยังไงต่อ เราก็เปลี่ยนนิดนึง เปลี่ยน เออเปลี่ยน เปลี่ยนนี่ปะเอ่มเอา remove อันนี้ออก รีโมทนี้ออก เฮ้ย เรามีนี้เหรอ เฮ้ย ของดี มีเป็ดด้วย เป็ดกระตักกระตัก อันนี้เนี่ย damage แปดสิบห้า อันนี้ เอ่อ เฮดชาร์ก damage แปดสิบห้าเหมือนกัน แต่นี้มี skill ระยะไกลเพิ่ม เอานี้ดีกว่า เน้น damage ดีกว่าฮู้โอเค ต่อไป อะไรติดตั้งเหรอ อันนี้ อ่ะ เราติดตั้งนี้ แปะไม่ได้ เดี๋ยวนะนั้นเรารีมูฟมันนี้ก่อน รีมูฟแป๊บ นี้ อันนี้ของดี เป็นเหมือนบังเกอร์ เออ เรียบร้อย ไป battle กัน มีปืนใหม่ละ ปืนใหม่ใช้อะไรก็เดิมครับ มา เข้าไป battle โอ้ เร็วเร็วเร็วรีบเข้าอืด มา โซโล่ มา เราต้องการการไฟ เดี๋ยวทำไมห้องนี้มีแค่เราคนเดียว ว้าว เดี๋ยวแล้วให้เราขับขับรถยังไง อ๋อมาแล้วมาแล้ว มีคนมาแล้ว แต่เราก็มาคนเดียวเหมือนเดิมครับ สงสัยพวกนี้จะเป็น bot กันหมดเลย very good มีแต่ bot เอาเรื่อง เออ ชา ชาดาเฮดชาดา อุ้ยทำไมมัน bot มันมาลุมมาตุ้มกันอยู่ที่เดียวเนี่ย เฮ้ย เออ ตายหมด ตายหมด อืม เรียบร้อย แตกหนึ่ง อันนี้ไอ้นี่นี่ไอ้นี่ assassin assassin ได้เป็น assassin เฉยเลย ว่าแต่ heck อะไรโมโซแต่มันหมด ไม่เป็นไร เรา เราคือคนเล่น เราโหดกว่า bot อยู่แล้ว อืม แตกหนึ่ง เอา เอานี่ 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 เรียบร้อย แตกหนึ่ง อันนี้ไอ้นี่ไอ้นี่ด้วยไอ้นี่ด้วย เออ แตกหนึ่ง แตกไปเรื่อยๆ เอานี่ด้วย เอานี่ด้วย เอานี่ดิ เออเออเออแตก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 ทั้งหมด แตกทั้งหมด แตกหมด อู้หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน แล้วเราปล่อยให้เขามาลุมมาตุ้มกันก่อน เอ้ยนี่อันนี้นี่เอานี่เอานี่ไอ้นี่ไรกาดไรกาดเฮ้ยนั่นนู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 ่นเอาเอาตัวนู้นเอาตัวนู้นเอาตัวนู้นอ่ะไม่เฮ้ยแต่เราฆ่าไปตั้งห้าเลยนะ ไม่ใช่เล่นๆโอเค ไป เอานี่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 เออชนไปดิชนไปดิเจ็บปวด เจ็บปวดจัดการเรียบร้อย แตกอีกหนึ่งแตกหนึ่งเอานั่นเอานั่นเอานั่นหนึ่งเฮ้ย ไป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 ปรูรูโรดอลาเหยียบเหยียบทับทับทับโอโอติดฝารถยางโอโอหนีหนีหนีกันนี่กันฮึบฮึบดิฟกระโดดขึ้นไปข้างบน กระโดดอีกทีนึงอย่าลืม flip ด้วย flip นี่ หมุนติ้วแล้วก็อย่าลืมยิงด้วยเออเออมันยิงระเบิดมาเฮ้ยมันมันมันลุมอะไรกันตรงนี้สงสัยเป็นแค่บอทครับแล้วก็ บอทเหรอบอทเหรอบอทเหรอตายตายชนให้หมดชนให้หมดเฮ้ยมัน ชิ้นส่วนรถกระบะ เออเก็บมาก่อน ของดีต้องเก็บเอาไว้ มาเอานี่เอานี่เอานี่เออพุ่งไปพุ่งไปเฮ้ยได้ทานี่บล็อกเอ้ย ตาย เฮ้ยดูดิคนอื่นเขาแค่ได้แค่นิดเดียวเอง เพราะเขาเป็นบอทกันหมดทั้งหมดไงฮือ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  ไม่เชื่อดูดิในห้องอ๋อในห้องมันยังน้อยก็มีอยู่สามคนอ่ะนะ ก็ดีนี่ก็ชนไปก่อนเลยชนไปก่อนเลยเกือบทั้งห้องก็เป็นบอทหมดนั่นแหละ จะไปกลัวอะไรนี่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 อึดพุ่งไปเลยแตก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 หมดแตกหมดอืมตายตายอึดหมุนหมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้วแล้วก็อย่าลืมยิง แล้วก็ชักกระสุนเสร็จแล้วก็ชนใช่ครับรออะไรแล้วก็ เกียร์เกียร์หน่อยเกียร์เกียร์หน่อยเกียร์เกียร์หน่อยฮึบหลบได้แล้วก็ยิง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 แล้วก็พุ่งชนพุ่งชนมันใกล้ตายแล้วมันใกล้ตายแล้ว เออเรียบร้อยแตกหนึ่ง โอเคมันมีอีกเหลืออีกหนึ่งเฮ้ยชักกระสุนแป๊บ มันอยู่นั่นมันอยู่นั่นมันอยู่ฝั่งนู้นช่วง นี่ยิงแบบหล่อเท่ยิงกลางอากาศนี่เอ้ย ตาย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 เฮ้ยมันไม่แตกว่ะเอาเรื่องชักกระสุนแป๊บ เออเรียบร้อยก็แตกอยู่ดี อืม ตายตายหมด เฮ้บพุ่งขึ้นไปข้างบน เออมันตามเหรอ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 แตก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 หมดเฮ้ยเฮ้ย assassin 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 หลบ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 โอ้ โดนชนแตก เออ ฮ่าฮ่า โอเคเราก็ได้เป็นที่หนึ่งอยู่นะ ดีมากโอเคไปไปไปเออพุ่งชนพุ่งชนแตก อีกหนึ่ง ฮึบหลบหลบกระสุนทุกเม็ดหลบกระสุนทุกเม็ด เอียงซ้ายเอียงขวาหน่อยเอียงซ้ายเอียงขวาปัดรถไปปัดรถอึ๊บรอขึ้นไปบนอากาศเสร็จแล้วก็กลับขึ้นมาแล้วก็เออชื่อโอโอโอหลบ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 กระสุนทั้งหมด หลบกระสุนที่มีทั้งหมดไปนี่นี่พุ่งชนอีกหนึ่งพุ่งชนแล้วไงพุ่งชนก็หนีสิครับปึ๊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 บหลบกระสุนหลบกระสุน แล้วก็จัดการเอ้ยไม่โดนพุ่งชนวู้เออเออเจ็บเจ็บเจ็บเออพังพังหลบหลบกระสุนหลบกระสุนแบบฟรีสไตล์ แล้วก็อย่าลืมพุ่งชนแล้วก็ ยิงแตกเรียบร้อยโอเคโอเคโอเค เอานี่เอานี่เอานี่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 เอ้ยหลบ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 โอ้จ้าหลบได้แหละแตก อุตส่าห์กำลังหล่อเท่อยู่เลย นี่ ไม่เป็นไร ตอนนี้เรามีเกียร์ตั้งเยอะ อืมยิงก่อนยิงก่อนเอานี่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 ให้แตกเอานี่แตกเรียบร้อยแตกปุ้งชนหนึ่งทีชนหนึ่งทีให้เจ็บปวดเออชนะครับ very good.
Very good very good เฮ้ย เปิดเลย เปิดเลย เปิดอีก เดี๋ยว เรากลับบ้านกัน โอเค เรากลับมา car crafting ของเรากันเลยก่อนดีกว่า มาเฮ้ย เราได้เป็นอันไหนแรงกว่ากัน อันนี้เนี่ยเลือดตั้งเยอะแยะมากมาย เลือดเยอะดีนะ อันนี้ก็มีเออนี่แต่ว่าติดลบพลังอันนี้ของเรา เพราะฉะนั้นเลยก็ไม่ใช้อย่างแน่นอน เราไม่ชอบ เราใส่อันนี้ดีกว่า โอเคนั้นก็ remove ก่อน remove ล้อแป๊บหนึ่ง remove ล้อ remove ล้อ แล้วก็เลือกใส่ล้อนี้เข้าไปครับ ล้อนี้ดี ล้อนี้ดี มีอะไร มีเหมือนเป็นเอาไว้ทำอะไร นั้นอันไหนดีกว่ากัน อันนี้บวกแปดสิบห้า อันนี้ โอ้โห อันนี้กากมาก แล้วเราก็เอาอันนี้ออกก่อนเลย ปึ้ง ใส่นี่แทน แล้วก็มีนี้ด้วย มีเป็นเหมือนอันนี้ อันนี้บวกแปด อันนี้ไม่ดี เราใช้แบบเดิมของเรานี่แหละไป ต่อกันดีกว่า อุ๊ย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 นี่หนึ่งมงกุฎหนึ่งมงกุฎ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่าไป ไปบุกของเราต่อดีกว่า โอเค มา ไปบุกต่อ ไปบุกต่อวิ่งโอเค เข้ารถเลย เข้ารถ very good โอเค มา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 ทิ้งโอเค เอ้ยเอ้ยเกมกำลังเริ่มพอดีเลย มามาขอชนหน่อย so easy อ่ะ so easy so easy easy อ่ะ easy อ่ะ easy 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 ใช่ไหม easy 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 จัก easy โป้งโอ้ดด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 ด so easy so easy เฮ้ย มันพุ่งชนรัวๆเลยอ่าเอ้ยกำลังแตกกำลังแตก เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อน โอ้โห โอ้โห ยิง ยิงแรงจัดจัดเฮ้ยตีข้างชนะวู้แตกเฮ้ยหลบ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 แบบดิจิตอลดิจิตอลไปแล้วก็ยิงแบบหล่อเท่ๆ เสร็จแล้วก็ทำให้รถเขาพลิกคว่ำก่อน เสร็จแล้วเขาก็ flip กลับมา แล้วเราก็กำลังจะแตก เออ เอานี่ก่อนอ้าแตก ไม่เป็นไร เฮ้ย so easy เขาฆ่าได้ทั้งสามเลยเป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ มันดูน่าเหลือเชื่อเกินไป แตก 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 เรียบร้อย แตก แตกสามแล้ว แตกสามแล้ว มา ขออีกสักหนึ่ง ขออีกสักหนึ่ง เออ แตกอีก แตกอีก เอานี่ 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 เออหลบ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 จ้าแล้วก็อย่าลืม นี่นี่นิดนึงนิดนึงนิดนึง แตกสิ แตกสิ แตกไม่ ไม่ เฮ้ยเขาฆ่าได้ตั้งห้าแล้วเหรอไม่ได้แล้วเราต้องตีตัวกลับมาชนะเขาได้ เดี๋ยวเร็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 ว นี่เอานี่ไปกินปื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 น รู้จักเปล่าปืนปืน ยิงยิงยิง เออแตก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 เฮ้ยโอเคโอเคโอเคหลบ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 โอ้ หลบเออโดนเต็มเอานี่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 โซยซี่เอาโซยซี่ เอาโซยซี่เอาโซยซี่ easy เหรอ easy เหรอ easy เหรอ easy ใช่ไหม easy เหรอ easy เหรอ easy ใช่ไหม easy เหรอ easy มัน easy easy เหรอ หมุนตัวแบบกระโดดกระโดดกระโดดแล้วก็แตกแตกแตกหมดตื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 ดโอเคหลบฮู้ เฮ้ยหลบก่อนหลบก่อนเอานั่นเอานั่นเอานั่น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 ชัดเจนชัดเจนเอาคนนั้นเลยคนนั้น อ่า มาแล้ว วู้ ว้าแตก อุ้ยเขาคิวตั้งเจ็ดเลยเหรอเป็นไปไม่ได้ มันยากเกินไปแล้วเขาคิวได้ตั้งเจ็ดเลยอะโกงแต่เลยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่เอาแบบ คนที่เลือดเหลือ เยอะครับเราจะเอาคนเลือดเหลือน้อยๆเพราะเรา คิดว่าการที่สู้กับคนที่เลือดเหลือเยอะเนี่ยมันเป็นอะไรที่เปลืองเวลา เราควรสู้กับคนที่เลือดเหลือน้อยๆหน่อย อย่างคนนี้ แต่ก็ไม่น้อยเกินไปนะเพราะเราจะสามารถเอาคิวได้ถ้าเกิดเลือดน้อยเกินไปมันจะถือว่าเป็น assassin นะครับซึ่งผมไม่ชอบ ผมจะไม่ เออ รอบค่ะเออ เออนั่นนั่นนั่นเอานั่นสิ เอ้ยเฮ้ยจะสะดุดทำไมรถรถรถไม่ไอ นารูโตะ นารูโตะนารูโตะเอ้ยนารูโตะมัน อึดจังเนี่ย โอ้ติดโคมไฟแล้วนารูโตะนาโตะแตกแตกก็ดีนาโตะนาโตะ อยู่ไหนอยู่ไหนเอานั่นเอานั่น อืมแตกหมดแตกหมดเออออกมาได้แล้วเออเออในสุดออกมาได้ทักดี อืมอืมตาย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  ไม่ตายไม่ตายเหรอแตกแตกแตกหมดแตกหมดไม่ตาย ไม่เขาคิวตั้งสิบเอ็ด no โอเคกลับกัน กลับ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  โอเคมีอะไรที่ซื้ออีกไหมนะ มีคาสองเหรอ มีจิ๊บว้าวจิ๊บอัปเกรดสิ ใส่ได้ไหมเนี่ย คาสองเหรอ โอเค เดี๋ยวได้อะไรมาเนี่ยรูท เอ่อต้องรอโอเคนั้นเอาไว้ละ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกดกระดิ่งกิ้งตอนนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีบ๊ายบายครับผม